ฟื้นคือฟื้นจบคือจบดอกนี้สวยงามค่ะ1,000 บาทแม่จ๋ามาแล้วมาแล้วกลับมาแล้วแม่แม่บวกมา1,250 บาทแม่จ๋า free game ดอกนี้600 บาทแม่บอกแล้วฟื้นคือฟื้นจบคือจบนะคะสำหรับ Safari Wilds ของเรานะพี่ๆนะ Safari Wilds เอาเรื่องจัดบอกแล้วไหลต่อค่ะไหลกันรัวๆไหลกันยาวๆแล้วกันแม่จ๋า
กราบสวัสดีสวีดัตพี่ๆทุกคนนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้มาพบกับช่องอาโออิปั่นสล็อตกันเหมือนเดิมเจนเกิดพี่ๆจ๋าเอาวันนี้ไม่เห็นหน้าน้องอาโออินะคะ เนื่องจากว่าทะเลาะกับฟิลเตอร์อยู่นะพี่ๆนะมันไม่ยอมขึ้นให้สักทีก็เลยวันนี้ไม่เห็นหน้ากันสักวันแล้วกันแม่ วันนี้จะพาพี่ๆมาตะลุย Safari Wilds นะคะ น้องสิงโตของเรานั่นเองนะคะ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าแม่จ๋าวันนี้จะทุนไปที่ 5,781 บาทจ้ะวันนี้ทุนหนานิดนึงเล่นค้างไว้ตั้งแต่เมื่อวานแม่จ๋ามา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเวใจนะแม่นะมาเปิดประเดิม bet 30 บาทเลยแล้วกันนะ ทุนเยอะค่ะ bet 30 บาทล้างเกลือกันดีกว่าแม่จ๋า10 รอบรอบนี้ยังไม่เปิดเทอร์โบเตอร์ใจกันนะแม่นะไป ช่วงนี้พี่ๆได้มาเล่น Safari Wilds กันไหมแม่จ๋าเป็นยังไงช่วงนี้ปังหรือเปล่าแม่สัญลักษณ์ Y มา2ตัวแถว2เงียบเหงาจะมาโชว์ตัวเฉยๆแม่เงียบเหงาจ้าโอ้โหเกด้วยของเราสวยงามมา27 บาทไหลต่อสัญลักษณ์ Y แม่ดอกนี้คูณ3 free game มา3ตัวโอ้ free game มา3ตัวแม่สาวคูณ3ฉ่ำๆกันเลยทีเดียวเชียวนะแม่นะ มา free game ของเราต้อง4ตัวนะคะ น้องช้าง combo ไหมวันนี้ยังไม่เห็นอะไร combo ใดๆทั้งสิ้นแม่จ๋าอะพี่ๆท่านไหนมีเกมอะไรแนะนำน้องอาวีสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปตามแน่นอนแม่จ๋ามาเล่น bet 30 บาท 30 รอบ auto รอบนี้ขออนุญาตเปิดเทอร์โบแล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไม่ง่วงนอนแม่จ๋าให้มันรวดเร็วทันใจของเราใช่ไหมอาเกด้วยบวกมา 13 บาทแม่สัญลักษณ์ Y มา2ตัวสัญลักษณ์ Y ดอกนี้สวยงามค่ะ81 บาทคูณ3กันแล้วมา ไปกันต่อเรื่อยๆยาวๆอยู่กันยาวๆนะคะสำหรับน้องอาวีวันนี้โอ้โหเหมือนมีอะไรแบบเงียบๆนะแม่นะเพราะว่าไม่เห็นหน้าท้าตากันใช่ปะวันนี้ไม่เห็นหน้าตากันพี่ๆจ๋าสักหนึ่งวันแล้วกัน ทะเลาะกับฟิลเตอร์ตั้งนานแม่ทะเลาะกับสติกเกอร์โคตรนานมาสัญลักษณ์ Y ดอกนี้สวยๆเคด้วยมา96 บาทแม่จ๋าสวยงามค่ะ free game มา2ตัวแม่ free game 2ตัวจ้าช่ำๆนะแม่นะมาโอ้โหวันนี้จะทุนมา 5,000 กว่าบาทเลยตีไป 5,000 แล้วกัน 5,000 เท่าไหร่จำไม่ได้ละ 5,000 กว่าบาทแม่จ๋าตีไป 5,000 แล้วกันเนาะอุ้ย free game มา2ตัวพี่จ๋ามาลุ้นเข้า free game กันดีกว่าแม่ free game มา2ตัวตัวที่4ยังไม่มาขออภัย free game มา3ค่ะfree game มาแล้ว3ตัวตัวที่4ยังไม่มาแม่จ๋าตัวที่4อยู่ไหนเอ่ยยังไม่เห็นนะมาน้องเคด้วยของเราบวกมา27 บาทสัญลักษณ์ Y มาแถว3 1ตัวแล้วก็แถว4 1ตัวแม่จ๋ามารอบนี้ Y มา2ตัวเคด้วยของเราเปิดประเดิมมาสวยๆกันอีก1รอบนะคะมาวันนี้น้องช้างของเราจะ combo ไหมโอ้โหสัญลักษณ์ Y ไหลต่อเคด้วยดอกนี้บวกมา90 บาทเนื่องจากคูณ5แม่จ๋าบวกมา171 บาทจะไปกันต่อดีกว่าโอ้โหพี่จ๋า bet 30 บาทของเราหมดรอบแล้ว bet 30 บาทหมดรอบแล้วเดี๋ยวก็เหยียบ bet ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกันแม่จ๋า bet 40 บาทกันดีกว่านะคะ bet 40 บาทขออนุญาต30 รอบ auto turbo กันเหมือนเดิมเหมือน bet 30 เลยมาดูกันซิขยับ bet ขึ้นอีกนิดนึงว่าวันนี้จะแตกไหมเคด้วยมาสวยๆ96 บาทสัญลักษณ์ Y ไว้ยังไงยังไม่มาแม่สัญลักษณ์ Y ยังไม่มานะคะเรายังอยู่กันที่ 5,000 เหมือนเดิม ยังอยู่กันที่ 5,000 เหมือนเดิมพี่จ๋ายังไม่เห็นกำไรเลยอยู่เท่าทุนเหมือนเดิมแม่เกด้วยบวกมา96 บาทสัญลักษณ์ Y ไหลต่อดอกนี้คูณ5ไหลไหมไม่ไหลจ้ะคูณ5ไม่ไหลพี่จ๋า ยังอยู่กันที่เท่าทุนเหมือนเดิมแม่ ยังไม่ขยับเลยยังอยู่เหมือนเดิมนะโอ้โหวันนี้สัญลักษณ์ Y มาเรื่อยๆเลยน้อง A ของเราดอกนี้ Y มา3ตัวเงียบเหงาเหลือเกินนะวันนี้ Y มา3ตัวเงียบเหงาเหลือเกินนะวันนี้มาสวนสัตว์กันดีกว่าพี่จ๋ามา สัญลักษณ์ Y สวยๆมาดอกนี้48 บาทคูณ3ไปกันต่อไหมไปกันต่อมาหลังจากจบ10กว่ารอบนี้เดี๋ยวขออนุญาตซื้อฟีเจอร์เดี๋ยวล้างเกลือกันก่อนดีกว่ารู้สึกว่าวันนี้แตกอยู่แต่ว่า ไม่เห็นกำไร แตกอยู่แต่ไม่ขยับเลยงงมากเดี๋ยวขออนุญาตซื้อฟีเจอร์ล้างเกลือกันต่อเลยดีกว่าสงสัยรอบแรกยังล้างเกลือกันไม่หมดจดนะพี่ๆนะสงสัยล้างเกลือกันไม่หมดแม่จ๋าขออนุญาตล้างเกลือกันอีกหนึ่งรอบนะคะอยู่ที่ 5,000 เหมือนเดิมเลยสัญลักษณ์ Y เกด้วยของเราวันนี้นะแม่นะมาน้องช้างของเรา20 บาท Y มา Y มายังมาแล้วแม่จ๋าไปกันต่อดีกว่าเคด้วยของเราไว้ยังไงเคด้วยของเราไว้ยังไงเอา free game เข้า free game มาล่อเยอะอยู่นะ free game มาล่อเยอะอยู่นะพี่ๆนะ เอามาสัญลักษณ์ Y มาไง โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเอามา bet 10 บาทแล้วกันพี่จ๋า bet 10 บาทซื้อไป750 บาทแม่จ๋ามาดูกันซิ12 รอบหมุนจะล้างเกลือของเราได้หรือเปล่าแม่มาลุ้นกันดีกว่าค่ะวันนี้จะล้างเกลือได้หรือเปล่านะคะสำหรับ Safari Wilds เกมของค่าย PG ของเรานั่นเองนะแม่นางมาเปิดประเดิมดอกแรกเงียบเลยดอกที่2ก็ยังเงียบอยู่ดอกที่3ว่ายังไงพี่จ๋าเงียบเลย เลิศ ไม่เข้าสักดอกเสียเงินไป750 บาทแม่จ๋าอุ้ยมาดูเคด้วยของเราว่าไง free game มา3ตัวแม่จ๋าขออภัยค่ะสัญลักษณ์ Y ก็เห็นอยู่นะ Y แต่ว่าปากมันพูดไป free game งงปะอ้าว Y มาอีกหนึ่งตัว โอ้แม่จ๋าซื้อไปเนาะซื้อไป750 บาทจ้ะให้ตายเหอะบวกมา22 บาทแม่วันนี้สงสัย Safari Wilds ว่ะ Safari Wilds ลมไม่จอยไหมสัญลักษณ์ Y ว่ายังไงแม่ไหลต่อไหมยังไม่มานะ อ้าว โอ้ยเหนื่อยว่ะเหนื่อยจริงๆเลยสำหรับ Safari Wilds วันนี้แม่จ๋าบวกมา68 บาทอ๋อ ซื้อไป700 กว่าบาทแม่จ๋าไม่ได้ทุนคืน <laughs> มาเหลือ 4,000 แล้วมาขออนุญาตขยับ bet 50 บาทสัก10 รอบแล้วกันแม่จ๋าดูซิ bet สูงแตกไหมดูกันซิ bet สูงแตกไหมแตกไหม อามาลายมาดอกนี้สัญลักษณ์ Y มาไหมพี่มาอยู่ใช่ไหมอามาอีกแล้วไหลต่อมา bet สูงเริ่มมาแล้วเริ่มมาไหมยังไม่มาพี่สาวโอ้โห bet 50แตก5 บาทอย่างนี้ไม่ไหวนะโอ้ยดอกนี้บวกมา65 บาทสัญลักษณ์ Y มาเต็มเลยไม่แตกอีกแล้ว Y มาเต็มค่ะแต่ว่าไม่แตกอีกแล้วมาไป bet 50 บาทกันต่อสัก30 รอบแล้วกันมา วัดใจค่ะ bet 50 บาท30 รอบรอบนี้รวยรวยจบคือจบจบนะโอเคปะรอบนี้ปังคือปังจบคือจบโอเคปะโอเคจบมา bet 50 บาทของเราขออนุญาตทิ้งท้ายด้วย30 รอบรอบนี้เท่านั้นนะคะสำหรับ bet 50 บาทของเราพี่จ๋า ปังคือปังบอกแล้ววันนี้ Safari Wilds เอาเรื่องจัดเค็มจัดบอกเลย Safari Wilds ล้างเกลือยังไงก็ล้างออกไม่หมดแม่จ๋าวันนี้สงสัยอารมณ์ไม่ดีนะสงสัยวันนี้ Safari Wilds อารมณ์ไม่ดีนะแม่นะ <laughs> พี่ๆท่านไหนมีเกมอะไรแนะนำน้องอาวีสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะเดี๋ยวไปตำกันเนาะ เงียบเลย bet 50 บาทของเราเหลืออีก10 รอบพี่ๆจ๋าวันนี้จัดทุนมา 5,000 บาทไหม โอ้ยเหนื่อยวะจัดทุน 5,000 บาทเหลือ 3,000 แม่ให้ตายเหอะให้มันได้อย่างนี้ใช่ไหมได้บ้างเสียบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะพี่ๆนะโอเคป้าอย่าไปซีเรียสมากอ่ะดอกนี้บวกมาวายมาแล้วโอ้โห วายมาไม่แตกอะดีมาทำไมอะวายมาไม่แตกอะดีงงปะ อุ้ย free game ก็มาล่อนะ free game ซื้อไปแล้วก็ไม่แตกแม่จ๋างงมาก free game ซื้อไปก็ไม่แตกค่ะให้ตายเหอะมา เคด้วยของเราวันนี้สัญลักษณ์วายแถว3ดอกนี้ไว้ยังไง โอ้โหแม่จ๋าวันนี้ Safari Wilds เงียบจัดบอกเลยมาขออนุญาตเล่น bet ร้อยสัก10 รอบแล้วกันนะพี่ๆนะขออนุญาตใส่ bet ร้อย10 รอบแล้วกันแม่จ๋า Safari Wilds วันนี้เอาเรื่องจัดเค็มอยู่ล้างยังไงก็ล้างไม่หมดนะแม่นะล้างเกลือเคด้วยมาแล้วมาหรือว่ามันจะชอบ bet ร้อยกันนะหรือว่าจะชอบ bet ร้อยพี่ๆว่าปะ แตกไหมแตกอยู่โอ้โหแตกที่60แม่ขาดทุนอยู่ มาสวยๆน้อง10ของเราแม่จ๋าไหลต่อ80 บาท โอ้เงียบเลยพอดีกว่าควรจะพอยังพอเหอะใช่ไหมมาขออนุญาต bet ร้อยอีกสัก10 รอบแล้วกันพี่จ๋ามา นี่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วดอกนี้บวกมา90 บาทไหลต่อไหมคะไว้ยังไงมาน้อง10ของเราบวกมา10 บาทสัญลักษณ์วายว่าสวยๆแม่น้องช้างของเรา50 บาทคูณ2ดอกนี้บวกมา160 บาทพี่จ๋าฟื้นไหมฟื้นคือฟื้นจบคือจบดอกนี้สวยงามค่ะ1,000 บาทแม่จ๋ามาแล้วมาแล้วกลับมาแล้วแม่บวกมา 1,250 บาทแม่จ๋า free game ดอกนี้600 บาทแม่บอกแล้วฟื้นคือฟื้นจบคือจบนะคะสำหรับ Safari Wilds ของเรานะพี่ๆนะ Safari Wilds เอาเรื่องจัดบอกแล้วไหลต่อค่ะไหลกันรัวๆไหลกันยาวๆแล้วกันแม่จ๋าวันนี้จัดทุนมาที่ 5,000 บาทแม่เหลือ 4,000 จัดทุนนะ 5,000 บาทเหลือ 4,000 เอาไงดีกับ bet ร้อย bet ร้อยเริ่มกลับมาแล้วมา bet ร้อยกลับมาแล้วนะพี่ๆนะมาน้องขออนุญาตซื้อ free game ดีกว่า เอาตังค์ไม่พอ มาขออนุญาตซื้อ free game 3,700 บาทแม่ซื้อ free game วัดใจกันไปเลยแม่จ๋าปังคือปังจบคือจบวันนี้มาขออนุญาตวัดใจเนื่องจากว่าเล่น bet ร้อยแล้วมันขึ้นเล่น bet ร้อยแล้วมันขึ้นรอบนี้มาขอฉ่ำๆกันเลยวัดใจในการซื้อ free game พี่จ๋าเป็นกำลังใจให้น้องอาวีกันด้วยนะโอเคไหมเป็นกำลังใจให้อาวีกันด้วยแม่จ๋าว่ายังไงวันนี้จัดทุน 5,000 นะแม่นะ 5,000 เป็นวันที่ทุนเยอะด้วยประเด็นน่ะแล้ว Safari Wilds คือเกลือมากแม่เอามาเริ่มมาแล้วแม่บวกมา150 บาทคูณ6แล้วนะ บอกดอกนี้บวกมา350 บาทแล้วแม่จ๋าคูณ6แล้วมาเคด้วยว่ายังไงยังไม่มาคูณ2อีกหนึ่งรอบเหรอ เฮ้ยตัวคูณลดเหรอ โอ้โห โอ้โหให้ตายเหอะแม่ 3,500 เนาะเมื่อกี้อ่ะอุ้ยมาอยู่มาอยู่วายมาดอกนี้ combo หน่อยอุ้ยไม่ combo ดอกนี้ไม่มี combo ใดๆทั้งสิ้นแม่จ๋าควรที่จะเบรกได้แหละอะมา โอ้โหร้องไห้แป๊บร้องไห้แป๊บแม่อ่ะไม่พูดดีกว่าบวกเท่าไหร่เท่ากันเอาวันนี้พี่พี่จ๋ารู้สึกเหมือนอกหักเลยแม่วันนี้จะทุนเยอะด้วยประเด็นน้องจัดมา 5,000 บาทแม่จ๋าเหลือ 600 นะคะสำหรับ Safari Wilds วันนี้บอกเลยห้ามเล่น Safari Wilds แล้วกันวันนี้ Safari Wilds คือไม่แตกเลย Safari Wilds ของเราวันนี้ไม่แตกเลยล้างเกลือกี่รอบก็ล้างไม่หมดแม่จ๋าไม่เป็นไรค่ะได้บ้างเสียบ้างเป็นเรื่องปกตินะแม่นะ ยังดีนะที่ยังได้ถอน600 บาทอยู่โอ้โห 5,000 หายไปเลยแม่เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องอาโออีกันด้วยพี่พี่จ๋าเป็นกำลังใจให้อาโออีกันด้วยนะวันนี้เจ็บหนักจริงๆวันนี้เจ็บจี๊ดเจ็บหนักจริงๆแม่จ๋าไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาแก้ตัวแล้วกันไว้คลิปหน้าเดี๋ยวน้องมาแก้ตัวแม่จ๋าโอเคป่ะวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะพี่พี่จ๋า